เรื่องราวของนักเรียนดีเด่นที่ต้องมาดูแลอดีตผู้พันตาบอดแถมชายคนนี้เนี่ยยังเกลียวกราดปากร้ายที่สุดแต่ว่าเด็กเนิร์ดอย่างเขาเนี่ยกลับได้เรียนรู้ชีวิตแบบที่ไม่มีตำราบทไหนเนี่ยเคยสอนมาก่อนและการได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมันกลับสร้างมิตรภาพต่างขั้วระหว่างชายที่ใช้ชีวิตสุดโต่งกับชายที่ไม่เคยแม้แต่จะได้ใช้ชีวิตในภาพยนตร์เรื่อง Scent of a Woman ผู้ชายหัวใจไม่ปลอกเปลือก แรกเรื่องมาเรานั้นจะได้เจอกับเด็กทุนปีสุดท้ายที่เขาเนี่ยมีชื่อว่าชาลีและสุดสัปดาห์นี้เนี่ยโรงเรียนนั้นก็หยุดหลายวันเขาเนี่ยเลยจะหางานทำเพื่อเก็บเงินกลับบ้าน ตัดมาที่นักเรียนอีกกลุ่มที่เป็นลูกหลานไฮโซไฮซอโดยแก๊งนี้เนี่ยก็จ้องจะเล่นงานผอ.ไม่พอใจที่กรรมการโรงเรียนออกจากกัวให้ผอ.ขับเล่น มาที่ชาลีเขานั้นก็มาตามที่อยู่หางานจนได้เจอกับรอสซี่เจ้าของบ้านและเล่ารายละเอียดของงานว่าคุณอาของเธอเนี่ยเป็นอดีตผู้พันและสูญเสียดวงตาไปจากการทำหน้าที่ซึ่งเธอกับสามีนั้นก็จะไปพักร้อนต่างเมืองแต่ว่าอาของเธอเนี่ยก็ไม่ยอมไปด้วยก็เลยต้องหาคนมาอยู่เป็นเพื่อน จากนั้นชาลีก็เข้าไปสัมภาษณ์งานและได้เจอกับผู้พันซึ่งพอพูดทักทายเขานั้นก็โดนสวดสยับเพราะผู้พันเนี่ยไม่ชอบให้เรียกว่าท่านแถมเขาเนี่ยยังถามเรื่องครอบครัวของชาลีพอได้รู้ว่าบ้านยากจนหาทุนเรียนต่อเนี่ยผู้พันนั้นก็เหน็บว่าชาลีเนี่ยอยากเรียนสูงเพื่อจะโตไปเป็นคนใหญ่คนโตชาลีที่ไม่เคยเจออะไรงี้เนี่ยเขานั้นก็น้ำตาคลอแต่ผู้พันนั้นก็ไม่วายเลิกบ่นแถมตอนนั้นเนี่ยหลานตัวน้อยนั้นก็ออกมาก่อกวนจนผู้พันเนี่ยก็ยิ่งเกลียวกราดไปกันใหญ่และพอชาลีจะแก้ต่างให้ตัวเองผู้พันนั้นก็หาว่าเขาเนี่ยสอนนายทหารก่อนจะสั่งให้ชาลีเนี่ยลงไปวิดพื้นซึ่งพอสัมภาษณ์ไม่ได้ดังใจก็สั่งปลดประจำการไม่ต้องการชาลีมาคอยดูแล และก่อนจะกลับชาลีนั้นก็มาบอกลารอสซี่และเธอนั้นก็ขอร้องบอกว่าผู้พันเนี่ยแค่เห่าไม่กัดแถมยังบอกเอาไว้ว่าลึกๆแล้วเนี่ยผู้พันจิตใจดีมากแค่ไหนก่อนจะให้ชาลีเนี่ยรับงานนี้ไปซึ่งเขาที่ฟังนั้นก็ใจอ่อนและตกลงรับงานทันที ในคืนนั้นชาลีที่มาทำงานห้องสมุดก็ได้เจอกับจอห์นหนึ่งในแก๊งไฮโซที่มายืมหนังสือที่นี่ซึ่งพอออกมาข้างนอกทั้งสองนั้นก็เห็นว่าแก๊งไฮโซที่เหลือเนี่ยกำลังวางแผนทำอะไรบางอย่างในตอนนั้นครูอีกคนเนี่ยก็เดินมาพอดีไอ้พวกนั้นเนี่ยเลยพากันเผ่นแลบ เช้าวันรุ่งขึ้นแผนของแก๊งไฮโซเนี่ยก็เริ่มขึ้นด้วยการประกาศเสียงตามสายพูดจาเหน็บแนมผอ.ก่อนที่ลูกโป่งอันใหญ่เนี่ยมันจะพองขึ้นซึ่งก็เป็นไปตามแผนผอ.นั้นก็พยายามจะเจาะลูกโป่งจนมันเนี่ยก็ระเบิดเป็นวิปครีมราดบนรถจากัว หลังจากเหตุการณ์นี้ครูคนเมื่อคืนเนี่ยก็ไปแจ้งผอ.บอกว่าจอยกับชาลีเห็นเหตุการณ์ทำให้ผอ.นั้นก็เรียกมาสืบสวนแต่ชาลีนั้นก็บอกว่าเขาเนี่ยพูดไม่ได้จริงๆทำให้ผอ.นั้นก็ขู่ว่าถ้าเขาไม่บอกความจริงก็อดได้ทุนไปเรียนต่อมหาลัยชื่อดังและให้ชาลีเนี่ยไปคิดดูในช่วงวันหยุดยาวนี้ หลังโดนสอบปากคำเสร็จจอห์นนั้นก็รับปากเพื่อนว่าจะไม่ทิ้งกันยังไงก็จะรอดไปพร้อมกัน ตัดมาในวันหยุดชาลีนั้นก็มาดูแลผู้พันเขาที่ได้ยินเสียงชาลีกลับมาเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรสั่งให้ชาลีเนี่ยช่วยแพ็คกระเป๋าเดินทางเอาชุดเต็มยศของเขาเนี่ยไปด้วยส่วนรอสซี่เนี่ยก็เข้ามาบอกลาเตรียมเดินทางไปพักผ่อนกับครอบครัว หลังรอสซี่ขับรถออกไปรถของผู้พันนั้นก็เข้ามารับจนชาลีนั้นก็งงถามว่าเขาเนี่ยจะไปที่ไหนแต่ผู้พันนั้นก็สั่งให้เขาเนี่ยเงียบปากและไปเป็นผู้ช่วยเขาก็พอ จากนั้นผู้พันเนี่ยก็เดินทางมาสนามบินซื้อตั๋วชั้น first class ไปนิวยอร์กซึ่งพอชาลีเนี่ยจะพยุงแขนแกนั้นก็ด่าเสียงดังว่าชาลีเนี่ยตาบอดหรือไงถึงได้มาจับแขนของเขามันต้องให้คนตาบอดมาจับสิถึงจะถูกชาลีที่ไม่รู้เนี่ยก็รีบขอโทษไป ตัดมาบนเครื่องบินผู้พันนั้นก็แซวแอร์คนสวยจนชาลีนั้นก็งงว่าเขาเนี่ยรู้จักชื่อแอร์คนนี้ได้ไงผู้พันนั้นเลยบอกเทคนิคว่าสาวลูกทุ่งเนี่ยชอบใช้น้ำหอมกลิ่นนี้แล้วพอเข้ามาทำงานในเมืองเนี่ยก็มักจะตั้งชื่อตัวเองว่าเดฟเน่แถมมาพูดเรื่องสาวๆเนี่ยผู้พันนั้นก็ร่ายยาวเรื่องเซ็กจนชาลีนั้นก็แซวว่าเขาเนี่ยดูจะชอบเรื่องผู้หญิงมากจริงๆได้ยินอย่างนั้นเนี่ยผู้พันนั้นก็เลยบอกว่ามีอีกอย่างที่เขาชอบแต่ยังไม่เคยได้สัมผัสเลยนั่นก็คือเฟอร์รารี่ซึ่งพอพูดจบเนี่ยเขาเนี่ยก็ขอจับมือชาลีและบอกว่านี่เนี่ยมันคือการปฐมนิเทศ จากนั้นทั้งสองเนี่ยก็เดินทางมาถึงนิวยอร์กซึ่งผู้พันเนี่ยก็เลือกโรงแรมอย่างหรูเล่าว่าเขาเนี่ยเคยมาดูแลนายกลินคอล์นที่นี่และชาลีที่มาส่งผู้พันถึงจุดหมายเนี่ยเขาเนี่ยก็จะขอเดินทางกลับแต่ผู้พันนั้นก็เล่นแง่จะเลี้ยงอาหารชาลีอ้างว่าเขาเนี่ยไม่ชอบให้ลูกน้องอดอยากและระหว่างทางไปกินข้าวผู้พันนั้นก็แซวว่ารถเนี่ยมันดูหนักๆเหมือนว่าชาลีเนี่ยกำลังแบกโลกทั้งใบอยู่เขาเนี่ยเลยลองเล่าว่าเขาเนี่ยกำลังมีปัญหาที่โรงเรียนเพราะดันไม่เห็นว่าเพื่อนเนี่ยทำความผิดซึ่งฟังแค่นั้นนะผู้พันนั้นก็รู้เลยว่าชาลีเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์พูดก็ซวยไม่พูดก็ซวยซึ่งพอเล่าเรื่องเพื่อนให้ฟังเนี่ยผู้พันนั้นก็รู้ดีอีกบอกว่าแค่ฐานะชาลีกับเพื่อนๆในแค่นี้มันก็ต่างกันชัดเจนแล้ว ตัดมาที่โต๊ะอาหารแค่เห็นราคาเนี่ยชาลีนั้นก็ไม่กล้าสั่งแต่ผู้พันนั้นก็ให้เขากินเต็มที่จนชาลีนั้นก็เริ่มสงสัยว่าผู้พันน่ะจะมาที่นี่ทำไมกันแน่และผู้พันนั้นก็เล่าทีเล่นทีจริงบอกว่าเขาเนี่ยอยากมาที่นี่เพื่อกินหรูอยู่แพงกลับไปหาพี่ชายสักครั้งก่อนจะระเบิดร่างตัวเองทิ้งไปชาลีที่ฟังเนี่ยก็เริ่มเอะใจแล้วพอคุยไปคุยมาเนี่ยผู้พันนั้นก็อ้างว่ามันเนี่ยเลยเวลาขึ้นเครื่องแล้วเลยทำให้ชาลีเนี่ยต้องอยู่นิวยอร์กต่ออีกวันและก่อนจะแยกย้ายกันเข้านอนชาลีนั้นก็ทำท่าตะเบ๊ใส่แต่ผู้พันที่สังเกตเนี่ยก็ต่อว่าชาลีที่มือไม้อ่อนไม่ขึงขังซะเลย เช้าวันต่อมาผู้พันนั้นก็สั่งสูทราคาแพงมาใส่ส่วนชาลีเขานั้นก็โทรไปหาจอร์จเพื่อจะหาทางออกด้วยกันแต่จอร์จนั้นก็สั่งให้ชาลีเนี่ยปิดหูปิดตาไว้เงียบๆและผู้พันที่ได้ยินก็คุยโทรศัพท์เนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาว่าสุดท้ายแล้วไอ้เด็กพวกนี้เนี่ยก็จะเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อแม่หาทางให้พวกเขาช่วยแต่ชาลีนั้นก็สวนกลับว่าเขากับเพื่อนเนี่ยตกลงกันไว้ที่จะไม่บอกผู้ปกครองผู้พันที่ฟังนั้นก็เลยสอนไปว่ามันคงจะมีแต่คนต่ำต้อยอย่างชาลีที่ไม่ทันเกมของใครเพราะบนโลกใบนี้เนี่ยมันมีคนอยู่สองประเภทระหว่างคนที่เอาตัวรอดกับคนที่กล้าสู้ จากนั้นทั้งสองเนี่ยก็เดินทางมาที่บ้านของผู้พันจ้างรถลิมูซีนอย่างหรูแต่ดูเหมือนทุกคนเนี่ยจะไม่ต้อนรับผู้พันยิ่งลูกน้องชายเนี่ยยิ่งดูอยากไล่เขากลับไปแถมยังเอาแต่พูดเรื่องในอดีตที่ผู้พันเนี่ยหยิ่งยโสเอาปัญหาเข้าบ้านชาลีที่กลัวผู้พันจะคิดมากเนี่ยเขาเนี่ยก็เบรกไอ้ชายคนนี้แต่ลูกน้องชายเนี่ยก็ไม่จบต่อว่าชาลีเทิดทูนผิดคนมองว่าควายเนี่ยเป็นไอดอลบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยผู้พันเป็นคนเสงเคร่งยังไงตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นอย่างนั้นและจังหวะนั้นหลานคนนี้เนี่ยก็เรียกชาลีว่าชักกี้ทำให้ผู้พันที่ทนมานานเนี่ยก็จะกระโจนเข้าใส่และต่อว่าหลานชายห้ามมาเรียกเพื่อนเขาว่าชักกี้อีกซึ่งพอวันขอบคุณพระเจ้าล้มผู้พันนั้นก็รีบขอตัวกลับบอกลาพี่ชายว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เรื่องเอง วันรุ่งขึ้นชาลีนั้นก็เห็นว่าผู้พันเนี่ยไม่ออกจากห้องสักทีเขาเนี่ยเลยเข้าไปดูและได้เห็นว่าผู้พันเนี่ยกำลังถือปืนเขาได้ตกใจเนี่ยก็รีบขอกระสุนแต่ผู้พันนั้นก็แต่พูดบอกลาโลกชาลีที่ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยก็เลยประชดด้วยการจะขึ้นเครื่องกลับโรงเรียนผู้พันที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็นิ่งลงขอให้ชาลีเนี่ยอยู่ที่นี่ต่ออีกสักวันชาลีก็เลยต่อรองว่าถ้าเขาอยู่ต่อเนี่ยผู้พันนั้นก็ต้องส่งกระสุนมาให้เขาผู้พันที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ขำแซวว่าโลกนี้เนี่ยมันไม่มีมโนธรรมเพราะถ้ามีจริงเนี่ยทำไมชาลีนั้นยังต้องตัดสินใจว่าจะบอกความจริงผอหรือไม่บอกดีและเขานั้นก็สอนชาลีว่าเราเนี่ยต้องหัดโกหกเมียเพื่อเอาตัวรอดเพราะโลกนี้เนี่ยมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นซึ่งพอพูดจบเนี่ยเขานั้นก็ยอมให้กระสุนกับชาลี จากนั้นผู้พันนั้นก็มาเสริมหล่อก่อนจะมานั่งร้านหรูซึ่งพอได้กลิ่นน้ำหอมลอยมาเนี่ยเขานั้นก็รู้เลยว่าเธอคนนี้น่ะสวยรู้ไปถึงว่าต้องรุ่นราวคราวเดียวกันผู้พันนั้นเลยจัดการเข้าไปชงเธอให้ชาลีก่อนจะโชว์สเต็ปแทงโก้ให้เด็กมันดูขนาดว่าเขาเนี่ยมองไม่เห็นแต่จังหวะเขากลับเป๊ะจนชาลีเนี่ยกึ่งไปเลย ในคืนนั้นระหว่างที่รอผู้พันไปหาสาวๆชาลีนั้นก็โทรไปหาจอร์จจนได้รู้ว่าเขาเนี่ยกำลังไปขอความช่วยเหลือพ่อซึ่งมันเนี่ยก็เป็นไปตามที่ผู้พันบอกไว้จริงๆวันต่อมาชาลีก็นั่งรอผู้พันจนบ่ายแต่เขานั้นก็ไม่ยอมลุกจากเตียงเอาแต่นอนหงอยไม่พูดไม่จาชาลีนั้นก็พยายามจะชวนเขาไปเที่ยวพอชาลีเนี่ยพูดเรื่องขับรถเล่นผู้พันนั้นก็ดูสนใจขึ้นมาทันที จากนั้นชาลีนั้นก็พาผู้พันเนี่ยมาสานฝันด้วยการมาเช่ารถเฟอร์รารี่ไปขับเล่นแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่ยอมเพราะชาลีเนี่ยอายุไม่ถึงและไม่มีใบขับขี่ส่วนผู้ปกครองเนี่ยก็ยังมองไม่เห็นซึ่งผู้พันที่ไม่ยอมเสียเที่ยวแน่ๆเนี่ยเขาเนี่ยก็ปากหวานใส่เจ้าหน้าที่พร้อมกับตบทิปให้อย่างงามเท่านั้นแหละชาลีเนี่ยก็เช่าเฟอร์รารี่สมใจแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยผู้พันนั้นก็ยังไม่อินจนขอเป็นคนขับเองให้ชาลีเนี่ยช่วยประคองพวงมาลัยซึ่งแกนั้นก็สุดจัดเหยียบสุดตีนจนตำรวจเนี่ยก็ตามมาจนได้ซึ่งผู้พันเนี่ยก็เนียนใส่เอาใบขับขี่ให้ดูแถมยังปากแจ๋วจนตำรวจนั้นดูไม่ออกว่าเขานั้นตาบอดซึ่งตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้สังเกตอะไรก่อนที่จะปล่อยทั้งคู่ไป หลังขับรถเฟอร์รารี่เสร็จอยู่ๆผู้พันเนี่ยก็ซึมไปขอให้ชาลีเนี่ยพาเขากลับโรงแรมและใช้ให้เขาเนี่ยลงไปซื้อเหล้าชาลีที่ลงมาได้สักพักเนี่ยก็เริ่มเอะใจแล้วรีบกลับขึ้นมาดูจนได้เห็นว่าผู้พันเนี่ยแต่งตัวเต็มยศพร้อมกับปืนในมือซึ่งพอรู้ว่าชาลีเนี่ยจะเข้ามาห้ามผู้พันนั้นก็เอาปืนมาขู่ไล่เขาออกไปแต่ว่าชาลีที่ไม่กลัวเนี่ยก็เข้าไปแย่งมันออกมาก่อนจะร้องไห้ขอร้องผู้พันให้เขาเนี่ยอย่ายอมแพ้ง่ายอย่างนี้ซึ่งผู้พันนั้นก็สติหลุดขู่จะลั่นไกชาลีที่ไม่กลัวเนี่ยก็ท้าเขากลับบอกว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่มีอะไรจะเสียเหมือนกันกลับไปเนี่ยยังไงก็โดนไล่ออกสู้ตายไปพร้อมผู้พันยังดีสักกว่าผู้พันที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ร้องไห้ออกมาถามกับชาลีว่าเขาเนี่ยจะอยู่ต่อไปยังไงชาลีนั้นก็ปล่อยโฮบอกว่าถึงผู้พันนั้นจะขึงขังแต่ก็เต้นแทงโก้ได้ดีกว่าทุกคนและผู้พันนั้นก็น้ำตาร่วงก่อนจะยอมวางปืนทิ้งไปอีกครั้ง จากนั้นทางสองนั้นก็นั่งดื่มด้วยกันผู้พันนั้นก็เล่าว่าเขาเองเนี่ยแกแอบหวังไว้ลึกๆว่าคงจะมีสาวสักคนเนี่ยรับเขาได้ทำให้การตื่นนอนของเขาเนี่ยรู้สึกไม่ไร้ค่าชาลีที่ดีอย่างนั้นเนี่ยก็รับปากว่าถ้ากลับจากนิวยอร์กเขาเนี่ยจะหาแฟนให้ผู้พันเอง ต่อมาทางคู่เนี่ยก็เช่ารถเดินทางกลับก่อนจะแวะมาส่งชาลีที่โรงเรียนและพอจะแยกย้ายกันชาลีนั้นก็แต่ห่วงผู้พันซึ่งผู้พันเองเนี่ยก็ขอสัมผัสไปที่หน้าของชาลีก่อนจะอวยพรให้เขาเนี่ยโชคดี และบ่ายวันเดียวกันทางโรงเรียนนั้นก็จัดประชุมเพื่อที่จะสาวไส้คนทำผิดให้นักเรียนกับผู้ปกครองเนี่ยมาฟังพร้อมกันซึ่งก็มีแต่ชาลีที่ไม่มีผู้ปกครองมาด้วยและในระหว่างที่ผอนั้นกำลังอ่านกฎระเบียบอยู่ๆนั้นผู้พันนั้นก็มาที่นี่ชาลีที่ดีใจเนี่ยก็รีบไปประคองเขามานั่งฟังการสอบสวนซึ่งพอเริ่มสอบปากคำจอร์จเขาที่กลัวโดนโทษก็บอกว่าคืนนั้นเนี่ยเขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนจะเห็นเงาลางๆว่าจะเป็นเพื่อนไฮโซในกลุ่มก่อนจะโยนขี้มาให้ชาลีว่าชาลีเนี่ยคงเห็นชัดสุดแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยชาลีนั้นก็ยืนกรานบอกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถบอกความจริงได้และไม่ว่าผอจะจี้ยังไงเนี่ยชาลีนั้นก็ไม่ยอมบอกจนผอนั้นก็ประกาศจะไล่เขาออกเท่านั้นแหละผู้พันนั้นก็ของขึ้นอย่างหนักต่อว่าที่โรงเรียนนี่มันเน่าเฟะมองคนขายเพื่อนว่าเป็นคนดีแต่คนที่ไม่ทรยศเพื่อนอย่างชาลีเนี่ยกลับถูกมองว่าเป็นคนเลวร้ายส่วนผอที่โดนฉีกหน้าเนี่ยก็จะไล่ผู้พันแต่ผู้พันนั้นก็ยิ่งเลือดขึ้นนะบอกว่ามนุษย์เนี่ยมีแค่สองอย่างคือคนที่วิ่งหนีขี้กับคนที่ยืดอกรับอย่างชาลีก่อนจะบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยคือเพชรเม็ดงามที่ไม่มีใครเนี่ยมาซื้อเขาได้และผู้พันในเครื่องติดเนี่ยก็ร่ายยาวบอกว่าถ้าเขายังหนุ่มและตาดีอยู่ป่านนี้ผอนั่นเละไปแล้วเพราะสำหรับแกน่ะเจอมาหมดแล้วแต่สิ่งเดียวที่เพิ่งเคยเจอเนี่ยคือชายที่ยืนหยัดเพื่อคนอื่นอย่างชาลีและคนแบบนี้ต่างหากที่โรงเรียนน่ะควรรักษาไว้ซึ่งผู้พันนั้นก็ตะโกนเรียกแก๊งไฮโซที่เอาแต่หัวหดอยู่ในรูก่อนจะประกาศก้องอวยให้ทุกคนเนี่ยดูชาลีเป็นตัวอย่างที่ไม่ยอมขายเพื่อนแลกอนาคตและคนแบบนี้ต่างหากที่ควรได้เป็นผู้นำได้ยินอย่างนั้นทั้งพ่อแม่และนักเรียนก็พากันลุกปรบมือให้จนทำให้กรรมการโรงเรียนนั้นก็หารือและตัดสินให้แก๊งไฮโซและจอเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยส่วนชาลีเนี่ยก็ไม่มีส่วนรู้เห็นเรื่องนี้และทุกคนที่พอใจในคำตัดสินเนี่ยก็ต่างพากันส่งเสียงเชียร์ให้กับชาลีและผู้พัน ในตอนนั้นครูประวัติศาสตร์นั้นก็เข้ามาทักผู้พันบอกว่าเธอเนี่ยชอบสิ่งที่เขาพูดมากเท่านั้นแหละชาลีนั้นก็ชงบอกว่าผู้พันเนี่ยรู้เรื่องการเมืองและชอบเรื่องประวัติศาสตร์สุดๆส่วนผู้พันเองเนี่ยก็หยอดคำหวานจนดูเหมือนทั้งคู่เนี่ยจะ spark กันเข้าให้จากนั้นชาลีนั้นก็มาส่งผู้พันที่บ้านและผู้พันนั้นก็ตบรางวัลให้กับคนขับรถก่อนจะชวนชาลีให้แวะมาที่นี่บ่อยๆมาฉลองหรือกินข้าวด้วยกันในวันสำคัญซึ่งชาลีที่มีความสุขเขานั้นก็รับปากว่าจะแวะมาหาผู้พันให้บ่อยที่สุดและเขานั้นก็ยืนมองผู้พันเดินไปหยอกล้อกับหลานๆแม้ว่าท่าทางของเขาเนี่ยจะขึงขังน่ากลัวเป็นชายชาติทหารแต่เขาคนนี้เนี่ยกลับอ่อนโยนและจริงใจที่สุดแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปแล้วนะครับกับหนังที่ผมแนะนำมาสปอยในวันนี้ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้ ไอ เอ็ม ดี บี ไปแปดดาวและหากว่าชอบเนี่ยก็เช่นเคยอย่าลืมกดกรกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่เรื่องต่อไปสวัสดีครับ